เมื่อเราหั่นพริกได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะนำหมูนะครับ ที่เราหมักไว้นะครับ ก็นำมายัดเข้าไปข้างในพริกนะครับ ผมก็จะตักช้อนนะครับ ใช้ช้อนนะครับ ตัก แล้วก็เอายัดเข้าไปข้างในนะครับ ยัดเข้าไปตามใจเราชอบเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำขายครับ เราทำกินเองนะครับ เราก็ยัดเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเต็มทุกเม็ด เนี่ยผมก็จะยัดหมูเข้าไปแบบจุกๆนะครับ ใครใช้ช้อนครับ ยัดเข้าไปนะครับ นี่เราทำกินเองนะครับ ก็ใช้ช้อนแล้วก็เอามือเข้าไป ขออนุญาตนะครับ ผมอาจจะไม่ใส่ถุงมือนะครับเนาะ ก็จะทำกินเองนะครับ ถ้าเราทำขายนะครับ ก็ใส่ถุงมือได้นะครับ ก็เพื่อความสะอาดนะครับเนาะ อาจจะทำให้ลูกค้านะครับ เห็นแล้วดูน่ารับประทานนี้ ผมทำกินเองนะครับ คือทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าวิธีการทำนะครับ วิธีการยัดนะครับ เป็นยังไงนะครับ บางท่านอาจจะยังยัดไม่เป็นนะครับ ก็ตักนะครับ ใส่ช้อนนะครับ ก็ยัดเข้าไปในที่เราใช้มีดผ่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยัดนะครับ อีกหนึ่งลูกนะครับ ก็ตักน้ำหมูมานะครับ ยัดเข้าไปนะครับ พอเรายัดหรือทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนะครับก็จะมีเตานะครับ เป็นเตาปิ้งนะครับ เขาเรียกว่ากระทะปิ้งนะครับ ก็ใครจะสะดวกปิ้งเป็นเหมือนสมัยก่อนนะครับ ก็เป็นตะแกรงนะครับ ซึ่งเป็นตะแกรงย่างเนื้อนั่นเองนะครับ นี้ผมก็จะใช้กระทะแบบนี้นะครับปิ้งไปเรื่อยๆนะครับ หรือให้มันสุกนะครับ ค่อยๆสุกนะครับ พริกค่อนข้างที่จะสุกง่ายนะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ก็เอาวางบนไฟแล้วก็กลับไปกลับมาใช้ครีมนะครับ ครีมคีบกลับไปกลับด้านไปกลับด้านมานะครับ ก็ให้มันสุกนะครับ ถ้าพริกเราสุก ก็เนื้อก็จะสุกตามนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้นะครับ อร่อยนะครับ อร่อยมากนะครับ